เขาขอให้หาลี่เข้ามาพูดคุยใกล้ๆ แกลมปราณแหลกสลายปฐมวิญญาณก็กำลังจะแตกซ่านของที่จะให้หาลี่นั้นอยู่ในตัวชายผู้นี้แล้วหนนี้ไม่มีกับดักแล้วจริงๆเขาใช้พลังสุดท้ายที่มีเพื่อถ่ายโอนพลังวิญญาณให้กับครอบครัวอันที่จริงแล้วนั้นเป็นแม่ลูกคู่นี้นี่แหละที่ดูแลร่างกายเดิมของเขาช่างน่าอนิจจาโลกเรานี้มีคนกลัวเกรงคนประจบประแจงมากหน้าหลายตาทว่าคนที่เคารพนับถือรักใคร่ชมชอบกลับมีเพียงสองแม่ลูกนี้ชายคนนี้จึงจากไปแล้วเข้าไปในกายเนื้อของฉิวฮันคนโง่เง่าเดินดินที่ยึดติดในภาพลวงตานี้แล้วพวกเขาจะขาดค่าคนนี้ได้ยิ่งไรให้ถือซะว่าเป็นความฝันตื่นขึ้นมาก็ขอให้ลืมให้หมด ฮารี่ก็พาฉิวฮันมาที่ถ้ำเดิมคราวนี้เขาได้วางค่ายกลเอาไว้ด้วยแล้วส่งสัตว์หุ่นเชิดออกไป ฮารี่มองหน้าฉิวฮันเขาก็นึกถึงจางเทียจางเทียที่ถูกสิงร่างได้แสดงว่าต้องมีรากวิญญาณเสียดายที่ไร้รากวิญญาณธาตุไม้ที่เข้ากับวิชาฉางชุนได้ต่อแต่นี้ไปเจ้าคอยติดตามข้าเถิด แล้วสัตว์หุ่นเชิดก็ล่ออสูรตั๊กแตนเกราะทองออกมามันพุ่งเข้าหาฮารี่ทันทีโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นอยู่ในค่ายกลเบญจธาตุย้อนกลับซะแล้วมันลนลานพยายามทำลายค่ายกลแห่งนี้อย่างร้อนรนฮารี่ก็เข้าไปในถ้ำจนพบกับศพคนจากสำนักอี้หลิงคนนั้นฮารี่ก็เก็บของจากศพมานอกจากข้าวของต่างๆแล้วข้างในยังเหลือไข่แมลงเป็นๆด้วยพลังชีวิตพวกแมลงช่างทนทายาทนัก ฮารี่พบม้วนหยกที่อธิบายแมลงประเภทต่างๆและจดหมายติดต่อระหว่างเขาหลิงโซ่กับสำนักอี้หลิงเรียบร้อยแล้วก็ออกจากถ้ำ อสูรตั๊กแตนเกราะทองยังอาละวาดในค่ายกลไม่เลิกฮารี่ก็ส่งฮุงเชิดไปจัดการโจมตีดูแล้วตั๊กแตนตำข้าวน่าจะทรมานเอามากๆโดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว ที่ราบจินกูหยวนทหารลัทธิมารสามคนถูกหงฟูและหลี่วาหยวนโจมตีอาจารย์ทั้งสองออกโรงต่อกรกับพวกปลายแถวเองเลยก็เพราะว่าครานี้ลัทธิมารเพิ่มกำลังพลมหาศาลขนาดผู้บำเพ็ญขั้นสร้างรากฐานยังส่งมาเป็นทหารสอดแนมคิดว่าคงตั้งใจก่อการใหญ่ ที่ราบจินกูหยวนฝั่งฐานที่มั่นของลัทธิมารสาวๆทั้งหลายกำลังเล่นดนตรีเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับวินลู่เสวียนเอ๋อและหวังฉาน เห็นแก่ที่พาเสวียนเอ๋อมาส่งวินลู่จะตอบรับความปรารถนาของหวังฉานหนึ่งประการหวังฉานกำลังจะเอ่ยความปรารถนาก็มีเสียงหนึ่งขัดจังหวะขึ้นเรียนบรรพจารย์เป็นจงอู่ที่เข้ามารายงานว่าแขกวันนี้ของท่านมาแล้วกลุ่มสามคนที่เดินเข้ามานั้นมาจากเขาหลิงโซ่มีผู้อาวุโสฮั่นขั้นแตกนอระยะปลายกับหลานทั้งสองฮั่นหวินผิงและฮั่นหวินจือขั้นสร้างรากฐานระดับต้นทั้งคู่เขาหลิงโซ่ทิ้งอำนาจเก่าเข้าพวกอำนาจใหม่ครานี้กลับเข้าร่วมหกลัทธิวินลู่ได้มอบยาวิเศษสำหรับผู้บำเพ็ญขั้นสร้างรากฐานให้แก่หลานชายของสหายน้อย ผู้อาวุโสฮั่นรายงานว่าได้กวาดล้างพวกคนหัวดื้อคร่ำครึในสำนักสิ้นแล้ว ทหารทุกนายล้วนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน รอแค่คำสั่งเดียวของบรรพจารย์จักต้องนำร่างพวกคนไร้ประโยชน์ของหกสำนักที่เหลือ มาแห่ขบวนศพณที่ราบจินกูให้จงได้ ฮั่นหวินจือคิดกับตัวเองว่าวันหน้าต้องตั้งตัวเป็นศัตรูกับหุบเขาหวงเฟิงแล้ว ศิษย์พี่หานขอโทษด้วยไม่อาจตอบแทนบุญคุณท่านแล้ว ที่หุบเขาหวงเฟิง ฮาลี่นำจดหมายที่พบมามอบให้ท่านเจ้าสำนัก นี่เป็นเรื่องใหญ่ไม่กล้าชักช้า ท่านโปรดตัดสินใจ ท่านเจ้าสำนักคิดว่านี่คือคำยุแยงตะแคงรั่วของลัทธิมาร รังแต่จะทำให้กองทัพเสียขวัญกำลังใจ เรื่องนี้จะต้องให้ผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักช่วยชี้แนะ แยกแยะจริงเท็จก่อนค่อยวางแผน แล้วตอนนี้ก็จบลง